คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดีนะครับ FC มิตรรักนะครับที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับแอดคิมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทางนะครับลาวพัฒนานะครับ สูตรเจาะนะครับผม2ตัวเน้นๆสูตรตารางวันถุงเงินนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วชื่นชอบสูตรแม่นๆจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับชื่นชอบเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนนะครับ ในคลิปต่อไปนะครับคลิปใหม่ๆที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักสุดจากทางช่องก็ไม่ทำ FC พี่น้องผิดหวังนะครับ ก็ส่งท้ายวันศุกร์สุดสัปดาห์วันที่ 12 ที่ผ่านมานะครับให้ 4 กับ 7 นะครับมาทุกเม็ดมาทุกดอก 7 ก็มา 74 4 ก็มา 45 46 นะครับผม double เด้งตามสูตรนะครับก็จะดีกับพี่น้องที่โชคดีนะครับ คอมเมนต์มาอยากชมสูตรเจาะ 2 ตัวนะครับจากทางช่องแอดคิมนำโชคพอเราก็บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้วก็ทำเต็มที่สุดความสามารถเช่นเคยตรงอกตรงใจ FC ไม่รักหรือเปล่ารับชมสูตรพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับผมก็ฝนตกนะครับฝนหลงฤดูกาลนะครับบล็อกป๊อกแป๊กนะครับก็ขอโทษขออภัยเนาะอาจจะได้ยินเสียงฝนนิดนึงนะครับผม ฝนหลงฤดูนะครับ โอเคนะครับก็ได้มี FC พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับแอดบวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับก็ทำเต็มที่สุดความสามารถเช่นเคยนะครับสำหรับแนวทาง ลาวพัฒนานะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับเราก็มาสรุปข้อสอบลาวพัฒนานะครับผมในปีพ.ศ. 2568 นะครับเดือน ธันวาคมนะครับก็เดินทางมาถึงครั้งที่ 6 แล้วนะครับผม ข้อสอบล่าสุดนะครับออกอยู่ที่ 744546 นะครับ บางที่นะครับผมเอา 74 นะครับเป็นเกณฑ์ล่างนะครับบางที่เอา 44 นะครับบางที่เอา 45 นะครับสำหรับ 5 4 6 บนด้วยกันนะครับ สำหรับข้อสอบงวดนี้นะครับแอดคิมพอโดยสุดเจาะ2ตัวนะครับก็ไม่ทำพี่น้องผิดหวังวันที่ 12 ที่ผ่านมานะครับได้ 7 กับ 4 7 ก็มา 47 นะครับสำหรับ 4 ก็มา 5 4 6 4 นะครับผม double เด้งเลยนะครับ สำหรับในบ้านเอสจะเจาะประมาณ 5-6 คู่นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับได้ 4 ก็จะประมาณ 5-6 คู่โอกาสพลาดมาถึงจะน้อย หน้าช่องจะเจาะแค่ 3 คู่นะครับ โอเคนะครับก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีนะครับคอมเมนต์เข้ามาก็อยากชมสูตรแม่นๆนะครับจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยนะครับเป็นสูตรตารางวันถุงเงินนะครับ แอดก็จะทำไปตามสูตรเช่นเคยนะครับช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยก็คือเลขสูตรตารางวันนะครับ แอดก็จะมีอยู่3สูตรนะครับในการบวกลบคำนวณ FC พี่น้องรับชมนะครับจะเป็นสูตรตารางวันถุงเงินนะครับสูตรมังกรทองแล้วก็สูตรเดินดี จะใช้ในการคำนวณข้อสอบนะครับ รัฐบาลไทยนะครับแล้วก็ลาวพัฒนาสำหรับฮานอยนะครับใช้ไม่ได้นะครับผมเป็นเลขตารางวันนะครับ ก็จะมีวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับข้อสอบออกวันไหนคิมพารุนำโชคพารุก็จะมาคำนวณให้ชมวันนั้นนะครับ ข้อสอบออกวันจันทร์ก็มาคำนวณให้ชมวันจันทร์นะครับออกอังคารก็คำนวณวันอังคารนะครับอันนี้คือสูตรตารางถุงเงินนะครับ แล้วสิ้นปีจะใช้สูตรมังกรทอง นะครับเป็นเลขตารางวันนะครับจะมี วันศุกร์ที่ผ่านมาจะมาสรุปย่อให้ดูนะครับ S 7กับ4นะครับมาทั้งคู่นะครับอย่างที่เรียนถ้าได้4ก็มี 41 40 49 หรือว่า 46 45 นะครับจ่อให้ด้วยนะครับผมมีสีมิลักนะครับตามนี้มันถึงจะพลาดยากก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดี ต่อไปจะเป็นวันจันทร์นะครับจะมีเลข4เลข6กับเลข9กับหัวโดยตัวเด่นมานะครับเลข7เลข4เลข5เลข0นะครับผมเลขส่วนเกินสามารถนำมาจบวินได้เหมือนกันนะครับสายวินครับผม สำหรับชุดวินนะครับคัดพิเศษนะครับก็จะมีเลข0เลข1นะครับเลข4เลข5เลข6แล้วก็7นะครับชุดวิน0 1 4 5 6 7นะครับผม สำหรับสูตรเจาะ2ตัวนะครับสูตรบวกออกมาได้มากที่สุดสายวิ่งสายรูดเน้นไปอยู่ที่6นะครับ6แล้วก็7นะครับสายวิ่งสายรูดเลขพี่กับน้องนะครับจะใช้6กับ7นะครับ2ตัวเด่นจะใช้สูตรในตารางนะครับ สำหรับ6นะครับเอสจะเจาะให้ไม่เยอะนะครับผมจะเจาะประมาณ3คู่นะครับในบ้านนี่ รูดปลอดภัยในบ้านจะส่งให้6คู่นะครับก็จะมี06 64 65นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเด่น6นะครับสำหรับในบ้านแอดจะเจาะประมาณ5คู่เพราะเจาะ3คู่โอกาสพลาดมันจะสูงนะครับอย่างที่แอดแจ้งอย่างที่แอดเรียนจะเจาะให้ประมาณนี้นะครับคัดเด่นให้เป็นเลขผสมด้วย นะครับโอกาสพลาดมันจะน้อยนะครับ โอเคนะครับหรือว่ากลัวพลาดก็จะเป็น06 61 64 65 67นะครับประมาณนี้นะครับ สำหรับตัวที่2เน้นเลยนะครับเน้นรูด อยู่ที่7นะครับจะมี07 7 4 75นะครับประมาณนี้76ก็อย่าลืมเอาสละนะครับประมาณนี้นะครับสำหรับสูตรเจาะ2ตัวนะครับ หรือกลัวพลาดก็จะเป็น07นะครับ71 74 75 76ประมาณนั้นนะครับผม สำหรับที่แอดเรียนนะครับผม6มาทีไรไอคิมจะกลับเฉพาะตัวเด่นนะครับใครจะกลับก็กลับใครไม่กลับก็แล้วแต่นะครับเป็น90เป็น64โอ้เป็น94ตัวทีนะครับ95มันชอบกลับหัว นะครับ6กับ9นี่ไว้ใจไม่ได้เลยมาทีไรกลับหัวทุกที นะครับไอ้คิมเห็นไม่ได้กลับขึ้นทันทีเลยล่ะครับ ตามนี้นะครับสำหรับสูตรเจาะ2ตัวเน้นๆจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวย2ตัวเด่นก็คือ6กับ7ประมาณนี้ นะครับ6กับ7นะครับ2ตัวเด่นเน้นรูดนะครับผม สำหรับ FC ไม่รักไม่ชื่นชอบตัวที่แอดคัดให้ก็จับวินได้เลยนะครับชุดวินในตารางก็มีสิทธิ์มาทุกตัวนะครับผม สำหรับสูตรเจาะ4ตัวหรือว่า6ตัวเด่นนะครับจะเป็นเลขเบิ้ลนะครับผมเป็น5 5 5 6นะครับ5 4 7 7นะครับ4 5 7 6นะครับสำหรับข้อสอบชุด4ตัวนะครับ สำหรับ6ตัวนะครับจะเป็นอยู่ที่7 5 4 4 7 6นะครับ7 5 4 4 7 6นะครับสำหรับข้อสอบชุด6ตัวนะครับสำหรับเบิ้ลนะครับจะมี6 6กับหัวด้วย99นะครับแล้วก็7 7 3คู่นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับสูตรเด็ดๆจากทางช่องแอดคิมนำโชคพวกเราก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วงวดที่แล้วนะครับ7กับ4 double เด้งทั้งคู่นะครับชื่นชอบก่อนออกไปลืมกด subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับ FC พี่น้องเข้ามาใหม่นะครับชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆนะครับที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอนะครับผม สำหรับ FC พี่น้องอยากได้สูตรเม็ดเดียวหรือว่าเลขวิ่งล่างวิ่งบนคอมเมนต์มาบอกแอดท้ายคลิปนะครับจะไปคิดค้นหาข้อสอบเจาะเม็ดเดียววิ่งล่างวิ่งบน FC พี่น้องรับชมคลิปต่อไปสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กับหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีแต่ความสุขทุกท่านครับผมสวัสดีครับ